สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าเมื่อนี้ก็ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาอยู่ กับบุญน้ำโชค คนมีโชคบ่
คนมีโชค
คนมีโชค
อยู่กับบุญบ้ารวยน้ำเอออยู่กับทุกคนนี่แหละ
อยู่กันครับทุกคนเออเออ
เออ
มันเปลี่ยนยังซี่ป่ะนี่
อืม
เมื่อนี้เนี่ยมันมีประเด็นฮอตประเด็นร้อนเลย
อ่า
ซึ่งมีวัดบรรโพเนี่ยเพิ่นให้เลขถือมาแล้ว
อ่า
เก้างวด
เก้างวดครับ
อ่าบ่บ่แม่นถือว่าแล้วเก้างวดถือแปดงวด
ถือแปดงวด
อ่าเพราะว่าหลุดหนึ่งงวด
อ่าอ่าแมนแมนครับ
อ่า หลุดหนึ่งงวดบาทนี้ผู้ที่นั่งอยู่ทางหน้านี่
อืม
คือเป็นผู้ใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิด
เฮาฮกก็ฮู้มื้อนี้ทั้งๆที่เฮาไปถ่ายทำ
อ่า ครับ
คลิปวิดีโออยู่นำกัน
ครับ
อ่า มื้อนี้มื้อเช้านี่มาเว้าสู่ฟังว่าหน้าข่อยก็อยู่ข้างวัดตัว
อ่าที่ไปที่มาเป็นยังไงเว้าเบิดเลยน่าสนใจ
อ่า อืมหน้าข่อยก็อยู่ข้างวัดตัวเลขข่อยก็ได้มากกว่าหมู่ว่าซั่น
ครับ
อ่าแต่ว่าก็ ความจริงแล้วเนาะ
ครับ
สิเป็นจังไดเนี่ยเฮาเว้ากับบ่ทอผู้หน้าอยู่ข้างวัดเว้าดอกเนาะ
แมนผู้ใดไปนั่งกินกาแฟ
ที่ ที่จริงเป็นอ่า เป็นความจริงว่าว่าหน้าอยู่ข้าง ข้างวัดเพิ่นนี่
ครับ
หน้าเจ้าของ
หน้าอยู่หน้าอยู่ข้างวัดนั่นแหละ หน้า สิว่าหน้าเจ้าของก็ได้แต่ที่ที่จริงคือเป็นหน้าแม่เฒ่านั่นล่ะ
เออ ห่วยหน้าไม่เฒ่าก็ว่าเป็นหน้าเจ้าของเนาะเว้าไปทั่วทีบเด้อเออ
อืม
<laughs> หน้าแม่เฒ่าซะผมผม
ไม่เฒ่าปานในแล้วว่ะ
เราบ่ทันปันไหถ้าว่าปันไหย่ำใดยังค่อยสิเป็นหน้าเจ้าของเออครับ
แต่ว่าหน้าแม่เฒ่าอยู่เว้าให้จีบเลยถ้าเพิ่นสิเครียด เนาะ
<laughs> ไอ้ว่าหน้าแม่เฒ่านั่นล่ะนั่นคือครับ
เออเออ เออ บาดนี้เนาะ หน้าอยู่ใกล้เนี่ยมีโอกาสเข้าไปสนทนาธรรมได้ไปเว้าไปจากับปู่เพิ่นบ่ได้ไปสอบไปถามไปคุยกันว่าว่าที่ไปที่มาเพิ่นมาจังใดค่อยได้มาแลให้เลขถูกถึงแปดงวดเก้างวดมานี่
ครับ ผมก็ที่ว่าไปดูไปวัด
อืม
อืม
ไอ้วัดปูเนี่ยตั้งแต่ปูเพิ่นบ่ทันมาอยู่พุ่นล่ะ
ครับ โอ
โอ้้ตั้งแต่เจ้าอาวาสรูปรูปเก่าพ
เก่า
แมุ่นแม่น
่นก็เคยเข้าออกอยู่ตลอด
ครับแม่น
เออนั่นคือคือคือบานเนาะ
คือที่ไปที่มาเป็นจังซี่
ครับ
อืม
แต่ก่อนนี่วัดเฮาสิเว้าว่าวัดบันโพก็ได้เนาะเอา
เอาว่า
อากา
ว่าจั่งซั่นล่ะ
วัดบัน
วัดบรรโพ
เออว่าบัน
โพล่ะเนาะของอยู่บัน
นั่นล่ะ
โพล่ะ
โพเนาะสิว่าจังไดกัน
ครับบันโพนี่สิมีอยู่สองวัดเด้แต่ว่าตัวนี้เป็นวัดวัดกลางทง
อืม อืมตัวนี้เป็นวัดอยู่กลางทุ่ง
อืม
ก็อยู่กลางทงแหละมันยังค่อยมาไกลหน้าผมเออไกลหน้าแม่เฒ่า
โอ้
อ่า
เออเป็นวัดอยู่กลางทง
เออ
มานี่ ก้อนหน้านั้นเนี่ย สิมีเจ้าอาวาสอยู่ คนหนึ่งเนาะเพิ่นมาสร้างนี่ไว้
ครับผม
เพิ่นมาเฮ็ดวัดนี่ไว้
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดวัดนี้ไว้มาเฮ็ดไว้ได้ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ
อืม
ครับ
ครับมีศาลามีกุฏิหลักๆแต่ว่าที่บ่ทันมีโบสถ์มีหยัง
ครับครับ
เออ
บาดนี้ เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะ
อืม
เฮ็ดศาลาเฮ็ดหยังไว้บาดนี้ก็ จังไดล่ะเจ้าอาวาสองค์ที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนน่ะ
เนี่ย
ครับ
ก็ถึงวาระของเพิ่นเนาะอาจสิ
มรณภาพ
บ่แม่นเรา
ว่าว่า
เนาะ
ไปกันรุ่นอยู่เนาะ
อัน <laughs> ถึงวาระของเพิ่นเพิ่นก็สึกไปเอาเมีย
อ่า
โอ้โอ้เจ้า
ไหม
โอ
ว่าจัน
ถึงวาระ
้
โอ้ยเนาะ
ครับ
สึกไปเอาเมีย
แม่นเราสึกไปเอาเมียมานี่ก็เลยบ่มีผู้เฮ็ดผู้สร้างต่อ
โอ
ครับ
้
มานี่หลังจากเพิ่นสึกไปเอาเมียแล้วก็มีปู่เฒ่าผู้หนึงมาอยู่ต่อ
ครับ
มามาอยู่วัดบ้านโพเฮงนี่
แม่น แม่น ก็มาอยู่กับประมาณ สามสี่ ปีพุ่นละ
ครับผม
ปู่เฒ่านะ
อืม ครับ
อืม
มานี่พอช่วงอ่าสิ้นปีบางหันปู่เฒ่าเล่าก็
ครับผม
ธุดงค์ไปทางอื่น
โอ
โอ้เพิ่นธุดงค์โอ้
้
แม่น
ล้วนแล้วแต่เป็นพระธุดงค์ทั้งนั้นที่สิมาอยู่วัดนี่
ครับครับแม่นแม่น
เนาะ อืม
มานี่พ่อบ่มีพระอยู่
ครับ
ชาวบ้านก็เลยไปนิมนต์ปู่คนปัจจุบันนี้มา
นิมนต์บ่
แม่นไปนิมนต์มาไปมนต์มาดิ
หรือเพิ่นเดินธุดงค์มา
เราบ่ได้เดินธุดงค์มา
โอ้
ไปนิมนต์เพิ่นมา
ไปนิมนต์มาเลย
มา ที่ผมคุยกับปู่น่ะปู่เพิ่นว่า เพิ่นกลับจากธุดงค์ใหม่ๆ
ครับ
เราก็มาอยู่วัดเพิ่นอยู่วัดอยู่หนองแสงเด้ อำเภอหนองแสงน่ะ
โอ้
อำเภอหนองแสง
ภูฝอยลม
โอ
ภูฝอยลม้โอ้อยู่ทั้งภูหมดตัวนี่
ครับ ครับเพิ่นอยู่พุ่น
อืม
มานี่เพิ่นธุดงค์กลับมาอยู่มาอยู่วัดใดบ่ทันโดน
ครับ
มานี่ชาวบ้านบ้านโพเนี่ยเห็นว่าวัดเนี่ยบ่มีปู่อยู่
ครับ
บ่มีปู่อยู่แล้วมานี่ก็เลย ไปมนต์เพิ่นมา
ครับ
เพิ่นก็เลยได้มานี่ละ
อืม
นี่คือที่ไปที่มาของเพิ่น
เออ
มานี่
อืม
เพิ่นมาอยู่
อืม
นะอันนี้คือที่ปู่เพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับครับ
อ่าครับ
พอมาอยู่ปุ๊บ เพิ่นมาเห็นวัดว่าอารามสภาพแล้ว
อืม
ชำรุดทรุดโทรมไอ้จากเจ้าอาวาสไอ้องค์องค์แรกที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ
ครับผม
ไอ้ศาลาเฮ็ดไว้นะเฮ็ดขึ้นมางามๆแล้วนะ
ครับ
โอ้ยตอนนี้เหล็กมุงหลังคาบ่ทันแล้วเด้
เออ
เหล็กมุงหลังคาบ่ทันแล้ว
อืม ครับ
ขึ้นสนิมจับเต็มอยู่อันไม้กกเสาใหญ่ๆงามๆน่ะ
อืม
กับปวกก็ขึ้น
บอก
ครับ บาดนี้พอปูปูเพิ่นมาอยู่เพิ่นเห็นสภาพแล้วโอ้เราก็อยากเฮ็ดจากแป้งบาดนี่
ครับจะเว้านี่ข่อยคือเห็นภาพปั๊บเลยดิ
ครับ แมน
เว้าถึง
ครับ
เห็นภาพเลยจะเว้า
เออ เราก็เลยบอกว่า
ปาน ปานนั่งอยู่ในวัดดิตอนนี้
อืม
อีหลีเห็นเห็นภาพเลยเว้ามานี่
อืมเอาอีหลีเอาแล้วเป็นได้บัด
เราบอกว่าที่จริงน่ะเราบ่อยากให้ดอก
อืม
ปล่อยตัวเลขตัวเบอร์นี่ดิ
โอ
ครับ
้
เราบอกจังซี่เลย
เราเว้าที่ที่จริงเราก็บ่อยาก
เราบอกจังซี่
ให้ปล่อยตัวเลขตัวเบอร์ดอก
แมน
ฉะนั้นแล้ว YouTube ถึงเข้าไปถ่ายทำบ่ได้เพิ่นเราบ่ให้
แมน
YouTube ไปถ่ายทำ
แมนครับ
อืม
บ่ให้เขาไปท้ายถ้ำเลย
แต่ว่าสำหรับตัวเลขนี่ เราให้เอามาบอกญาติพี่น้องบอกนี่อยู่ให้สายบุญเฮาได้อยู่
แมนแมนแมน ครับ
แต่ว่าหังบ่ให้ถ่ายทำ
ตัวเลขก็ผมบอกได้แมนครับ
อืม
นี่แหละที่ไปที่มาก็สิเป็นประมาณนี้มานี่ผมก็เลยถามว่าปู
อืม
อันตัวเลขนี่ได้มาจั่งใด
อืม
อืม
ครับ ที่จริงเป็นเลขนิมิตฝันเพิ่นดิ
โอ้เป็นเลขนิมิตฝันเพิ่นฝันบ่บ่
แม่น เอ้ยบ่แม่นว่านิมิตฝันอ่านิมิตอ่า
นั่งสมาธิ
ช่วงแม่นเออนั่นล่ะ
เออก็ว่าซั่นแน่เนาะอืม
เขาเอิ้นว่าหยังเลขนิมิตแม่นบ่
เออเลขนิมิตนิมิตนิมิตทางสมาธิ
ในในในสมาธิ ครับ
เออ
เราบ่อยากให้เพราะว่าครูบาอาจารย์ เราเป็นสายปฏิบัติ
โอ
ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่อยากให้ปล่อยเรื่องพวกนี้
้ โอ้บ่อยากให้มันเกลือกกลัว
ครับแม่นแม่นแม่นครับครูบาอาจารย์เพิ่นว่าจั่งซั้น
เนาะ เพราะว่าที่จริงแล้วมันก็ถ้าสิเว้าอีหลีมันก็ อ่าผิดในศีลอยู่ดิ
ครับ
เออผิดอยู่ในศีลในวินัยอยู่
ครับ
นะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าสร้างบารมีสร้างบุญให้
เออ
นั่นให้เอฟ
ถาม <coughs> ก็สิถามเอาแบบมาอยู่ดอก
อืม
อ่าปู่เป็นจั่งใดน้อนั่งสมาธิรอบนี้เป็นจั่งใดจั่งซี้คือถ้าเพิ่นได้ตัวเลขมาแล้วเพิ่นก็จั่งค่อยสิ เว้าไปทางนั้น
โอ้เพิ่นเว้าสู่ฟังโลดว่าซั่นเถาะ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าก็ ก็สิช่วงอ่า อันนี้แน่อยู่ดอกก็สิบ่แบบฮอดต่องวดปุ๊บได้เลย
อืม อืม
ครับก็สิมีเว้นระยะแหน่จักหน่อย
ช่วงกลางๆเนาะ
นี่
ครับช่วงกลางๆแต่บัดนี้สำคัญดิ
ช่วง อืม
<coughs> เราสิปล่อยออกไปนี่เราบ่ปล่อยออกไปง่ายเด้ถ้าผู้ใดบ่เข้าไปหาเพิ่นเข้าไปคุกคีไกลๆน่ะ
อืม
เราบ่ปล่อยออกไปง่ายเด้
อืม
ก็คือว่าสิบ่ปล่อยทั่วทิพย์ทั่วแดน
คือ แม่นอยู่ไปทั่วทิศทั่วแดน
อืม
ความหมายต้องไปเอากับตัวเราเท่านั้นบ่แม่นว่าที่ไอ้เป่าประกาศจนๆบ่แม่น
ครับ
ต้องเข้าไปถามเอานำเล่าโลด
แม่น
เราบ่ได้ขึ้นป้ายว่า เลขวันนั้นวันนี้บ่ได้ขึ้นป้าย
ก็บ่ได้ขึ้นป้ายว่าเลขวันนั้นวันนี้เราบ่ได้ขึ้นจั่งซั้น
เออ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเข้าไปถามเอาปู่ได้เลขตัวไหนเนาะวันนี้จังซี่จังซั่นแม่นบ่ต้องต้องไปถามเอา
แม่นครับต้องต้องต้องเข้าไปถามเอาแล้วบัดนี้ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้ ในวิธีการบอกแบบเลี่ยงๆวิธีการบอกแบบเลี่ยงๆของปู่น่ะ
อืม
เวลาเรา อ่าเข้าไปเบิ่งนี่เพิ่นสิบอกเลยว่าได้เลขตัวนั้นตัวนี้จั่งซั้นจั่งซี้
อืมเพิ่นสิบอกในลักษณะใดบัดเนาะ
เพิ่นก็สิเขียน เพิ่นสิเขียนติด เขียนลักษณะ ไปติดใส่เสานั่นเสานี้ไว้
โอ้เขียนซะ
ให้เบิ่งเอา ให้ว่าเราบ่บอกตัวเลข
โอ้เล่าสิบ่เว้าเรียงตัวเลขสู่ฟัง
ครับ
เอาเวลาเจ้าไปถามเพิ่นบ่เล่าเว้าสู่ฟังจังไดนั่นในส่วนนิมิตน่ะ
นิมิตบอก
เออ
ไอ้นิมิตตัวเลขเนี่ย เพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นนิมิตจังซั่นจังซี่เฮาก็จะถามว่าอันปู่นั้นโน่นนี่เป็นจั่งใดน้อมีตัวใดตัวดีบ่แม่นบ่
เออเออ อืม
เราก็สิแอบๆเขียนไว้ก่อน
ครับ
อ่าเราก็สิว่าเออลองไปเบิ่งจังซั่นจังซี่ไปเบิ่งอยู่หม้องนั้นหม้องนี้ดูจังซี่นะ
อืม อืมอืม
นะเพิ่นก็สิเว้าไปประมาณนี้
โอ้ เราเขียนไว้อยู่แต่ว่าเราสิบอกว่าไปเบิ่งอยู่หม้องนั้นหม้องนี้ดู
แม่น
โอ้นั่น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 แนวนี้ข่อยสิได้ไปจอบต้นเสาอยู่เรื่อยตัวนี้ เนาะแต่แต่ว่าก็บ่ได้เข้าบ่ได้มีโอกาสเข้าไปจักเที่ยอาศัยผู้อยู่ใกล้นี่ล่ะก็คืออ่าคนมีโชคเนาะ
ครับ ครับ
เฮ็ดช่อง YouTube ชื่อช่องคนมีโชคบ่
ช่องคนมีโชคครับ
อืม ความหมายแต่ว่า ได้มาก่อนหมู่แน่นอนเพราะว่าคุกคีอยู่หั่นก็
แม่นครับ
ถามว่าเลขนี่ได้มาก่อนหมู่แน่นอน
ได้มาก่อนหมู่แน่นอนเกือบซุมื้อ
เออ เยียบซุมื้อเข้าไป
ไปไปไปวัดเกือบซุมื้อ
เออ แต่ว่าก็ได้เว้าได้คุยกันอ่าให้ว่า ให้ว่าเอาให้สนิทชิดเชื้อพุ่นล่ะไปเนาะสสนิทเนาะ
ครับ
อ่าสนิทกับปู่เพิ่นอ่ามีโอกาสได้เว้าได้คุยกันหลายอย่างเอาแต่ว่าบัดนี้คันผู้ใดอยากรู้ตัวเลข ก่อนนี่เฮ็ดจังไดเขาสิรู้ตัวเลขก่อนเอาสมมุติว่าทีมงานเฮานี่ล่ะนี่เนี่ยทีมงานเฮามีอ่าคนมีโชค
ครับ ครับ
ครับ
อ่าบุญพารวย
ครับ
จังซี่ หรือว่า บุญนำโชคจังซี่
เขาสิฮู้ตัวเลขตอนมันบ่
เอ่ออยากรู้ตัวเลขก่อน เจ้า เพิ่นให้เอาลงช่องบ่เพิ่นให้เอาลงอีหยังบ่ในกรณีเพิ่นให้ไปถ่ายทำวัดบ่ฮือจังไดในกรณีเฮาสิลงให้
อ่า
เอฟ ซี เฮาฮู้ได้จังไดนะลองลองเว้าสู่ฟัง
เอาจังซี่ซะ
อืม
แนวปู่เพิ่นกำชับไว้
อืม
ครับ
ว่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่อยากโด่งบ่อยากดัง
เออ
ครับ
นะแล้วก็บ่อยากให้ผิด ทางทางทางศีลของเพิ่นจังซี่นะ
เออ ครับ
เฮาก็อย่าไปใส่ชื่อเพิ่น
เออ
คือตัวเลขน่ะได้มานั่นล่ะ
เออ
ได้มาแต่ว่าเฮาก็เอามาเว้า ออกได้แต่ว่าเฮาก็ใส่น้ำอย่างอื่นซะ
อืม โอ้ใส่น้ำอย่างอื่นแต่ว่าให้รู้ว่าก็คือเลขปูบันโพล่ะไป
ครับ ครับ แมนแมนแมน
เออ
สิปูโพดำปูโพแดงหรือสิปูหยังก็แล้วแต่สิว่าไปนะอย่าว่าปูบ้านโพนะ
เออเนี่ย เออ
ครับ
ปูบันโพ
มันมันสิไปไอ้นี่เพิ่นนะ
โอ้มันสิไป
ครับ
อ่าสตบสถานเพิ่นเนาะ
ครับผม
เออเอาก็บ่เป็นหยังว่าแต่ได้มา บาดนี้คันสมมุติว่าผู้ใดอยากรู้ก่อนจังซี่ สิไปติดตามได้ทางไหนบัด
ก็ผมได้ตัวเลขมาผมก็สิลงทั้งอ่าช่องคนมีโชคครับ
คนมีโชค
แม่นก็สิเว้าเอานี่ล่ะแต่ว่า
เว้าตัวเลข
เว้าตัวเลข
นั่งเว้าเอา
แมนมาบอก
เฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเว้าสู่ฟังโลด
แมนแมนแมน
ว่าปู่เพิ่นนี่มีจังซี่เด้อเพิ่นไอ้เป็นจังซั่นจังซั่น
อืม ตัวเลขแนวทางว่าตัวนี้อ่า
อ่าแต่แต่ว่าหังสิบ่บอกว่าเลขวันโพ
ครับ
อืม
งวด
เลขเพิ่นถูกมาตั้งแต่งวดใดมาลองเว้าสู่ฟังดู
ตั้งแต่งวดที่สามสิบพุ่นดิ
นะ
งวดที่สามสิบ
สามสิบมกรา
บาทวะ
ฮะ
สามสิบเอ่อตอนสิ้นปีไหม
สิ้นปีสามสิบธันวาแล้วเนาะ
แมน ถึกมาถึกมาถึกมา ถึกถึกมาต่อเนื่องเลย
ถูกมาต่อเนื่อง
ครับ มานี่
มีหลุดไป
กาสีมารุดงวดไอ้ ที่มันออกหนึ่งแปดไหม
อืม
ออกหนึ่งแปดกับล่างหนึ่งศูนย์มันบ่
สิ
อืม
ครับ
ประมาณนั้น
เพิ่นให้หนึ่งสามกับหนึ่งเจ็ด แล้วก็
อืม
อีกหางหนึ่ง สามหาง
อืม
เป็น หกเอียงสักอย่างนี่แหละตัวหางที่สาม
โอ้ ให้ว่าเพิ่นให้เลขเที่ยละสามหางเท่านั้น
บ่เกินสี่หาง
บ่เกินสี่อย่างหลาย
ครับ
ก็คือที่แน่ๆที่อยู่ประมาณสามหางแตก
ครับ แมนแล้วบาดนี้ เท่าที่ผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาตัวเลขปู มักออกไปทั้งลางแหม
อื
อืม
ม ออกเป็นเลขล่างตามตามเฮาพิจารณาซ่อมเบิ่ง
แมนแมนแมน แมน จังวันนี้ออกเก้าเก้าศูนย์มันบ่
อืม
เลขไอ้ผมไปจดมาตอนที่มันเน้นๆผมก็มาแต่ว่า งวดที่มันออกหนึ่งเก้าอ่ะ
อืม
อืม
มันมาชนกับเลขไอ้ เลขพญานาค
อืม
อืม
ครับก็เลยถึงหลายจักหน่อย
อืมอืม
อืม
นะ มานี่ตั้งแต่มันหลุดงวดอ่า มันออกสิบแปดเนาะ
อืม
ออกสิบแปดแล้วมันออกสิบเก้าอันบ่งวด
อืม
ครับ
ออกสิบแปดน่ะมันหลุด
ครับ
อ่างวดเมื่อกี้นี่ผมได้ตัวเลขมาจดไว้คือกันดิ
อืม
เอาใส่โชว์เนี่ย
จดไว้แล้วก็อัน บอกทีมงาน
อืม
บอกทีมงานเขาอยู่ดิ ไอ้เขาบ่ซื้อมือสักมือมืองวดวังหันเฮา
อืม
เฮาหงายหลังเนาะ
โอ้โหนั่นล่ะ
เขาตีลังกากับหลังวานมัน
เข้ากับไปมันใจพุ่นหลายเนาะ
นั่นล่ะงวดวังหันผมเลยทิ้งสิดิ
อืมอืม
อืม
ก็เลยบ่ได้ไอ้ บ่ได้ติดไว้หลายนะ
ครับครับ
อ่ะ
บ่ได้ติดไว้หลาย
งวดนี้ได้ไปบัน
งวดนี้บ่ทันมาดิ
โอ้ต้อง หลังจากออกแล้วประมาณจากมือเพิ่นก็เพิ่นค่อยได้เลขมา
ประมาณ อ่าช่วงประมาณประมาณห้าถึงสิบมื้อเอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
หาถึง
ประมาณห้าถึงหกมื้ออยู่ประมาณนี้
โอ้หาถึงหกมือ
ครับห้าถึงหกมื้อ
อืม
ซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยคือข่าวก็สิยังบ่กระจายก่อนนอกจากผู้ใดสิเขาไปถามไปคุยไปใกล้ๆเพิ่นก็
อืม โอ้
อืม
สิบอกนี่นั่น
โอ้ข่าวข่าวข่าวเลขถึงยังบ่กระจายทันที
ยังดิยังดิมัน
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีของ คนมีโชคตัวสั่น
ครับ
สิได้รู้ก่อนหมู่
อ่าเดี๋ยวลูกกันโมเพราะเพราะว่าคนมีโชคคุกคีอยู่หั่นเด้
เออ แม่น
เอาเอาอย่างที่
ข่าวตัวเลขครับ
คันได้ตัวเลขแล้วเจ้าลงซ่องเจ้าแล้วเด้อ
ครับ
มาเอาสู่ข่อยฟังนำข่อยก็อยากลงคือกันนี่
อืม
เออ
ผมผมผมเข้าไปเนาะเข้าไปจดมาตั้งแต่ไอ้ช่วง
อืม
หลังหวยออกอันประมาณสี่หามือวันที่แล้ว
อืมอืมโอ้
มีสามตัวเท่านี้เด้
เพิ่นนายน่ะ
เพิ่นไหนมาเก้าสองหกสี่เก้าศูนย์
ใส่ครับ
โอ
ใส่โอ้สี่หาง
้
สามตัว
สามหางฮะสามหาง
สามดิ
อืม
สาม
อืม
อืม
เออตอนนี้ ทั้งทั้งเศร้าบ้านเนาะ
อืม
ครับ
ไอ้ช่วงเลขออกได้ยินผมก็ไปฟังเขาบอกเอ้าเลขมันพ่อมีอ่าสองศูนย์เก้าสองหกสี่สั่นมันบ่แมนแล้วว่ะ
ครับ
อืม
ข่าวสารมาบ่ถือ
มามาบ่ถือ
เออ
มาบ่ถือ
เฮาก็อยากหูฟังอยู่แต่ว่าหังบ่แย่ง
ว่าอย่างฟังอยู่แต่ว่าบ่แย่ง
เออ เออ
อืม
อย่างว่าบางเรายาก
แต่แต่ว่าผลผลสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายอีหลีก็ แม่นแม่นตัวนี้
ตัวนี้
เออแต่เพิ่นเขียนไว้อยู่แต่ว่าแต่ว่าไทบ้านเว้าต่อปากเนาะปากต่อปากกันมันก็อาจสิ
ครับแมนแมน ครับ
อ่างอกแงกไปเ
คาดเคลื่อน
อ่า
ออมันมีขาดเคลื่อนเนี่ย
นี่
คือตัวเลขนี่มันสิมาชัดเจนช่วงก่อนเลขออกประมาณอ่า
อ่ะ
สามหมื่น คำว่าชัดเจนนี่หมายถึงว่าชัดเจนเลยหูหูไอ้ชาวบ้านชาวหมู่หมู่บ้านนะครับ
อืม
พูดทั่วกัน
หูทั่วกันนะสิมาหู
อืม
ว่าเป็นเลขตัวนี้ตัวเดียวกันแล้ว
ช่วงนั้นแมน
อืม
สิสิมาหูเขาเจ้าสิมาหูอยู่ช่วงนั้น
ครับ
สำหรับชาวบ้านทั่วไป
อืม
อ่าอ่า
สิมาหูช่วงก่อนเลขออกประมาณสามมื้อ
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิได้ แนวทาง อ่างวดสิมานี่อยู่ดอกครับแต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้
ครับผม แม่นแม่นครับ
อืมอาจสิ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนแต่ว่าคันผู้ใดอยากรู้ก่อนก็คืออ่าเข้าไปเตรียม
ครับ
คนมีโชค
การ อ่า เข้าไปเตรียมการไว้ครับ เข้าไปติดตามไว้นะ
อ่าอ่า
ครับ
อืม
ครับผม
ก็เข้าไปติดตามคนมีโชคก็สิ
ครับ
ค่อยค่อยสิฮู้เร็วนะ
ครับ
อืมค่อยสิได้ซื้อได้ทันท่วงที่วันต่อไป
ครับ
เออ
โอ้แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้ไอ้ สรุปกันว่า สิเอาปูหยังดีเวลาลงซั่นดิ
โอ้ปูที่บ่
แม่นครับสิได้ฮู้ทั่วกัน
เอ
เอฟ ซี สิได้ฮู้ทั่วกันไหม
อ เดี๋ยวเด้อ
ปู ปูโพธิ์ดำบ่
บ่ละ
เอาจั่งซี่ไหนๆเพิ่นกับช่องคนมีโชคกับปูมีโชคนะ ปูมีโชค
ปูมีโชคบ่
ปูน้ำปู อืมเอาปูอย่างละ เอาปู
ปูกลางธงบ่พอเพิ่นอยู่กลางธง
เออ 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 ปูกลางทงสิ เดี๋ยวนะเอาปู
ปูหยัง
เออปูให้เป็นสิริมงคลเนี่ยอยังน้อยที่เป็นตะล่ำตะรวยเนี่ย
อ๋อ ครับ
อืม อืม เอาปูอย่างละฮะ ให้ให้หู้ในน้ำใดนะมันสิง่าย เออ
แม่น
อืม เอาเอาว่าเลขนี่ละน้ำหลดเตรียม
อยากนิรนามบ่
เลขนี่ละนามหลด
เอาแต่สั้นๆก็ได้
เนาะเอาเลขนี่ละนามหลดเนาะ
ครับ ครับเอาเลขนิรนามเนาะ
อ่าคันขึ้นหัวข้อว่าเลขนี่ละนามเอ้านี่ละแม่นแล้ว
เลขนิรนาม ครับก็คือเลขของปูบันโพครับ
เออเลขของปูมันพ่อเลขนี่ละนามว่าจัง
ครับ
เนาะ
แมนแมนเอาสั้นก็ได้
มาแล้วเลขนี่ละนามว่าจัง
นิรนามเนาะ
อืมของสันเนาะ
ครับ
โอ้อะจังไดก็ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
อ่าสำหรับอ่าแนวทางดีๆอ่าสำหรับความรู้หรือว่าประสบการณ์ อ่าสำหรับในส่วนของเลขวันผู้คลิปนี้เนาะ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ